ตำแตงยั่วๆจ้า อืม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะตำแตงกินเนาะ กินกับข้าวกันจ้า พริกแห้งห้าเม็ด พริกสดห้าเม็ด มะเขือเทศจ้ะ แตงกวาจ้ะ ผักชีฝรั่งจ้ะ มะนาว น้ำปลาร้าตามชอบค่ะ แป้งนัว ตำจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ตำแตงจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำแตงแล้วก็ไก่ย่าง ไก่ย่างได้ซื้อมาร้อยหนึ่งนะ อันนี้เป็นช่วงโครงมันอ่ะ มันจะต้องแบบแงะกระดูกอะไรเงี้ย อร่อยชอบมาก อันนี้ก็เป็นชิ้นๆนะ ชิ้นละสิบบาทสิบห้าบาทนะ ร้อยหนึ่งกินข้าวกันจ้า สวัสดีค่ะ พบกับ Panda ทำกินเอง มากินข้าว ลุงไก่ยังหั่นหมูเลย ใช้ป้ามากินข้าวแต่ตัวเองยังหั่นหมูอยู่ ตำแตงวันนี้ตำแบบไม่เผ็ด ตำจืด อืม ก็อร่อย ใช้ได้ พริกแห้ง ห้าเม็ด พริกสดห้าเม็ด แตงกวาสองลูก เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ เค็มๆ อร่อยเลย เราลืมใส่มะกอกให้ลุง ตับไก่ ตับไก่เนี่ยนึกถึงสมัยก่อนไปแย่งหมากิน เขาให้ตังค์มาซื้อให้หมา คนแย่งกินหมดเลย <laughs> เนี่ยอร่อย จะเป็นเนื้อๆเดี๋ยวให้หมากิน คนกินกระดูก <laughs> จริงๆมันแทะๆอย่างเงี้ยอร่อยนะป้านะ อืม อืม วันนี้วัน วันนี้วันที่ วันที่พี่ดากินเนี่ย วันที่สาม แต่พี่ดาไม่แน่ใจว่าพี่ดาจะลงคลิปวันไหนนะ อาจจะลงวันที่ห้าวันที่หกเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมีคลิป ใน ในเครื่องอยู่ มีคลิปอยู่ มันยังไม่ได้ลงหลายคลิปเลย วันนี้เขาแจ้งลมพายุจะเข้า ประจวบก็อาจจะโดน หางเลข แบบโดนฝนตกอะไรอย่างเงี้ย คุณไก่เขาก็เลยรีบหั่นหมูว่ากลัวแบบไม่ทันเดี๋ยวทำพริกกากหมูไม่ทัน เนี่ยครึ้มๆอากาศครึ้มแต่ฝนไม่ตกนะ แต่เขาประกาศไม่ให้เรือออกวันที่สามถึงวันที่ห้านะคะ มันก็จะมีฝน อืม เอาหมักเค็มอีกนิดนึงน่าจะอร่อยนะ นี่มันออกจืดๆนะเหมือนไม่เข้าเนื้อแล้วนะ
จืดๆหวานหวาน
อืม ไม่เข้าเนื้อ ไก่เขารีบ เราหมูม้าเขารีบ ตับก็มีไม้เดียว ไก่ทำหมดนั่นเลยเหรอ ไปกินข้าวก่อนดิแป๊บนึง เนี่ย แบบเนี้ยนิสัยอะ เมื่อกี้ก่อนทำถามมันนะลุงกินข้าวเลยเปล่ากิน แล้วเขาก็ไล่ป้ามากินข้าว แล้วเขาเองก็ยังไม่กิน <laughs> นิสัยแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่รู้นางรอกินเป็ดเปล่า นางไปสั่งเป็ดไว้ตัวหนึ่งเมื่อกี้ไปเขายังย่างไม่เสร็จ พ่อค้าเขาบอกอีกชั่วโมง เป็ดย่างเนี่ย เป็ดหมุน เป็ดหมุน ตรงหน้าเคอรี่อ่ะ อร่อยนะ ตอนนั้นไปซื้อมาอยู่รอบนึงเหม็นสาบ แล้วนางก็ไม่กิน แล้วพี่ดาก็ไปซื้อมาใหม่อีกรอบมันเพราะพี่ดาอยากกินไหม ปรากฏว่าเอออร่อย พอรอบใหม่อร่อย วันนี้ก็ชอบเลย
ก่อนแม่บอกมันผัดขนมันเลยสับ
อะไรนะ
มันผัดขน
เป็ดเป็ดอะไร
จ้ะ ขนมันร่วง
อันนั้นไปซื้อแบบ ซื้อครั้งแรกอร่อยมากแล้วก็ ครั้งที่สองเหมือนสาบ แล้วก็ครั้งที่สามอร่อย วันนี้สั่งมาครั้งที่สี่ ส้มตำไก่แดงนะอร่อยดีแต่เจ้านี้เขาทำจืดไปนิดนึง เหมือนยังไม่เข้าเครื่องอ่ะ มันมีแต่รสชาติข้างนอกอ่ะ แต่พี่เจ้าเคยเห็นนะ บางเจ้า เขาทำน้ำหมักใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะเป็นไก่เสียบไม้ แล้วเขาไปราดน้ำหมัก แล้วก็ย่างเลย แป๊บเดียวเอง ไก่ข้างนอกก็จะเค็มๆบะแล่มบะแล่ม ไก่ข้างในก็จะจืดแต่ว่าอันนั้นเนื้อไก่จะบางนิดนึง แบบนี้ข้างนอกหวานหวาน ข้างในจืด นี่ถ้ามันเข้าเนื้อสักหน่อยน่าจะอร่อยนะป้า
จืดไปนิดนึง
อืมจืดไปนิดนึง ถ้ามีเค็มหน่อยงั้นหืม perfect เลย เดี๋ยวลองกิน ปีก กินส้มตำมันต้องแบบนี้แหละ มือไม้เลอะเทอะแบบนี้แหละ นี่อันใหญ่นะน่าจะอันยี่สิบนะเนี่ย
ตับ
เนาะถ้ามีตับด้วย ตับอะไรตับทอดเหรอ
ตับทอดเกลือ
อืมลุงนี้ไม่ซื้อไก่มาซะดีกว่า พี่ด้าเป็นคนไม่ชอบกินปลายปีก ชอบกินตรงนี้มาก
ปีกกลาง
อืมปีกกลาง ปีกกลางอร่อย เป็นตับแช่เย็นน่ะ อร่อยแบบเย็นๆ มันก็อร่อยนะป้าแต่มันเย็นไง คือถ้ามันร้อนมันจะโอเคกว่านี้ <laughs> มันอยู่ในตู้เย็น เค็มๆมันๆอร่อย อืม จริงๆมันมีอีก มีอีกสูตรหนึ่ง จะเป็นสีเหลือง รสชาติจะเค็มๆแบบทางอีสานน่ะ รสชาติเค็มๆอ่ะ แต่ของประจวบอ่ะจะออกสีแดงๆอย่างนี้แล้วก็จะทำหวานเป็นไก่แบบหวานๆอะไรเงี้ย รถขายไก่ย่างแบบเนี้ย ที่มากับส้มตำอ่ะ ส้มตำซาเล้งตำต่างจังหวัดอ่ะ สมัยก่อนที่เขามาใหม่ๆอ่ะเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้ว เริ่มมี รถซาเล้งนี่เข้ามา เขาทำอร่อยมากนะ มันจะเค็มๆหอมๆ หอมเครื่องที่เขาหมัก แล้วรสชาติจะเค็มๆ ไม่มีหวาน
อยู่ไปสักพักกลายพันธุ์
อยู่อยู่ประจวบไปสักพักนึงมันก็จะกลายเป็นหวานหวานแล้วก็กลายเป็นไก่แดง จากไก่เหลืองก็กลายเป็นไก่แดง เพราะว่าคนประจวบส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะฮะทานหวานกัน บางคนกินก๋วยเตี๋ยวนี่โหน้ำตาลครึ่งแก้ว พี่สาวพี่ด้าที่อยู่สุราษฎร์นางก็หวาน กินขนมจีนใส่น้ำตาลป่ะ
อืม
มันทำขนมจีนเผ็ดมากเลยนะแล้วมันก็บอกว่าใส่น้ำตาลตาพี่ใส่น้ำตาลด้วยมันบอกบ้าเปล่าพี่แสน กินขนมจีนใส่น้ำตาลไม่เคยเจอ แต่จริงมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกคือมันอยู่ที่รสชาติใครชอบนะป้าเนาะ พี่ด้า เวลากินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอะไรพี่ด้าจะไม่ปรุงน้ำตาลเพิ่ม น้ำปลาก็ไม่ค่อยใส่ เพราะว่าในน้ำก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำอะไรพวกนี้มันจะมีมีหวานกับเค็มอยู่แล้ว พี่ด้าจะเติมแค่น้ำส้มกับพริก
อืม ร้อนกระเด็น
เนื้อเนื้อแบบนี้เขาแถมมาด้วยนะเมื่อกี้ ดูไม่น่ากิน มันเป็นเนื้อเนื้อไง เดี๋ยวให้หมากิน
อ้าว ป้ามาส่งแล้ว
เดี๋ยวมานะ เราผ้าเขาแป๊บหนึ่ง มันมีผ้าบ้านๆเยอะ กินตับแช่เย็นไหม ตับเค็มแช่เย็น
ไก่มันก็รสชาติเนี้ย
มันหรือไม่เข้าเนื้อ
เขาไม่ได้ย่างขายเรา
<laughs> เออจริงๆ
ย่างขายคน
ส่วนใหญ่ก็ให้เด็ก
ให้หมา
<laughs> เฮ้ยแต่คนทั่วไปเขากินกันด้วยเนี่ย แต่ส่วนใหญ่แบบนี้เขาซื้อให้เด็กนะ
อืม
เด็กมันชอบกินรสนี้แหละ
ไม่ใช่เด็กสองขาอ่ะ
ปีกปีกเล็กๆถ้าถ้า
เด็กสี่ขา
ถ้าทำขายกินส้มตำต้องปีกเล็ก
อืม นี่ตำแตงอร่อยไหม
ๆอืม เขาเคยกินแล้ว
ไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยดี
<laughs> พอกินได้ เดี๋ยวไปขายแข่งกับตำร้อยเอ็ด
อืม
เดี๋ยวไปขายแข่งกับตำร้อยเอ็ดเปิดร้านข้างๆกัน
อืม
ตำอุบล ได้ไหม
สามร้อยสอง
<laughs> อุบลตำแบบไหนอ่ะ
คล้ายๆกันแหละ คนอีสาน
อันนี้ใส่อันนี้ด้วยมันหอมเนี่ย ไว้ ผักชีฝรั่ง อืมอืมนี่ไงเด็กควรคางนะ
เด็กอย่าไปเที่ยว
เด็กอยากไปเที่ยวอยากออกไปเที่ยว
อืม อย่าไปเที่ยววัด
<laughs> กล้าไหม กล้าไปปล่อยไหม ถามจริง
กลัวหลวงพ่อด่า
กัดรองเท้าโอ้โห รองเท้าคู่ไหนใหม่ๆมันกัดหมดเลยคู่เก่ามันไม่กัดนะ ไอ้เมื่อก่อนตอนอยู่ห้องเย็นไม่กัดนะ
เจิม
ไปกัดของคนอื่น ของเจ้าของไม่กัด เดี๋ยวนี้หมดแล้วกัดหมดทุกคู่เลย นี่จะเดินตีนเปล่าอยู่แล้วเนี่ย <laughs> วันไหนเจอเราที่ตลาดแล้วเราเดินตีนเปล่ากันไม่ต้องแปลกใจนะหมากัดรองเท้าขาดไปแล้ว <laughs> ตับมันดีอร่อยอะ ตับทอดเกลือ
นี่เขาย่างก็มันนะเนี่ย
กินดิ <laughs> เอาดิเอาเลย
จริง
ก็กินเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็กินนะ เอาอิ่มแล้วเนี่ย
ๆเหรอ
เออกินเลยเนี่ยมันๆแล้ว
ยังกินไหมเปลือกมะนาวเนี่ย
เอาเลยกินเลย
เอ็งไม่กินเนี่ย
ไม่กิน
มันใส่มาใหม่วะ
เขานึกว่าลุงชอบไง
เอ้ยชอบอะไรชิ้นเบลเลอร์เคี้ยวไม่ออก
ตับแช่เย็นอร่อยดีค่ะ มันๆดิ ตับไก่มันๆ ป้าก็ทอดไว้ตอนที่ป้าไปชุมพรกัน แกกินกับข้าว อร่อย โอ้ ง่ายๆนะ กินข้าวกับตำแตง แล้วก็ตับไก่ เหลือก็เสร็จหมา เดี๋ยว อีกชั่วโมงไก่คงจะไปเอาเป็ดแล้วก็ไปกินมืดๆมื้อเย็น เขาไปสั่งเขาไปแล้ว อันนี้ได้แล้ว น้ำพริกกากหมูสั่งเข้ามาได้นะคะ พร้อมส่งเจ็ดมกรานะ แต่คลิปเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะอัพวันที่ห้าหรือวันที่หกนะ นี่ได้แล้ว บ๊ายบาย I love you อ่ะไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักเธอฟังอยู่ รักนะจุ๊บจุ๊บไอ้รีบลิกสบายดีขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามค่ะ กดให้ด้วย